ไม่ ผมเกิดมาเพื่อเพื่อนๆชาวโพเพทัสทุกคน แล้วผมอยากจะสร้างชาวโพเพทัส อยากให้คนที่สุขภาพย่ำแย่ป่วย หายป่วย อยากจะมีเวลาไปหาผู้คนที่ในชุมชนยากจน อยากจะไปโรงพยาบาลไปเจอคนยากคนจนแล้วไปช่วยเขา นี่คือสิ่งที่ผมอยากทำ ผมไม่ได้อยากจะอยู่กับใครสักคน หรือกลุ่มใดสักคน แล้วก็ถูกการเชิดชู คุณผู้ชมอาจจะเชิดชูผมก็ได้ เพราะในประเทศไทยมีคนเชิดชูแบบนี้เยอะแยะ กี่เปอร์เซ็นต์นะ ทั้งประเทศ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ผมไม่ต้องการนะ เพราะถ้าคุณรู้แล้วคุณจะรู้สึกว่า มันมัน มัน อยู่กันอย่างนี้ดีกว่ามีความสุข เพราะว่า ผมไม่ได้ต้องการเงิน ผมไม่ได้ต้องการชื่อเสียง ผมไม่ต้องการเกียรติยศ เพราะผมมีหมดแล้ว โชคดีที่ผม มีเงินและรวยมาก่อน แต่ถ้าผมเป็นคนไม่มีเงินและรวยมาก่อน ผมอาจจะเป็นคนอย่างนั้นก็ได้ เอาลาภยศเกียรติศักดิ์ เกียรติศักดิ์ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เกียรติยศ ลาภยศ เกียรติยศ เชิดชู ผมคงทำอย่างนั้น แต่มันไม่ใช่ผมเนาะ คุณผู้ชมน่าจะ ถ้าใครติดตามรายการผม หรือว่าได้ใกล้ชิดผมจะรู้ว่าผมไม่ใช่คนอย่างนั้น นั่นคือสิ่งที่ผมทำ ผมแค่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ผมไม่เคยเป่าประกาศว่าผมเป็นหมอดูนะ ผมอยู่การบินไทยนี่ผมดูนับไม่ถ้วน แค่เพื่อนร่วมงาน ที่สายการบินไทย ไม่มีใครไม่รู้จักผม ตอนปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึงปี สองพัน ผมดูดวงมานี่ไม่มีใครไม่รู้จัก จนในที่สุดวันนี้ผมมาเปิดตัว เพราะว่าผมอยากจะให้รู้ว่าผมช่วยคุณผู้ชมได้ แต่อย่าลำบากนะ ถ้านำมาดูดวงกับผมแล้วต้องลำบากอย่าทำ เอดบอกว่าพ่อเลือกอยู่กับคนทั้งโลก ไม่ใช่เลือกอยู่กับเฉพาะใครคนใดคนหนึ่งถูกต้อง ผมต้องการอยู่กับคนทั้งโลก ผมต้องการเป็น เป็นคนที่เป็น คนหนึ่งที่ช่วยให้คนหายป่วย เป็นคนหนึ่งที่อยากจะช่วยคนคนที่เขาหมดมีหนี้มีสิน ให้เขามีวิธีการ โดยที่ไม่ลำบากไปกว่านี้ เหมือนผมพูดถึงเรื่องลมหายใจโพเพทัส อย่างอย่างน้อยเขาหายใจเขาหายป่วย อย่างน้อยเขาหายใจเขาเกิดสติปัญญา เขามีช่องทางหาเงินแล้วเขาเสกเงินได้ อย่างน้อยทฤษฎีที่ผมพูดไปทั้งหมด ผมทำให้คน หลายๆคน มีช่องทางหาเงิน นอกจากเขาอยากจะเรียนกับผมนั่นอีกเรื่องนึง วิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ หรือว่า วิชา สมาธิโพเพทัสเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม นั่นอีกเรื่องนึง แต่นี่คือความจริง ถ้าผมไม่มาเล่าคุณผู้ชมไม่รู้หรอกแต่คุณผู้ชมต้องแปลกใจสิ เฮ้ยหมอแกนกายสิทธิ์ผมมามีชื่อเสียงมาก่อนไม่งั้น รายการแฉมาสัมภาษณ์ผมทำไม จริงๆมีอีกหลายรายการนะผมบอกตรงๆในอดีตมีเยอะมากผมเป็นคนคือแบบเฮ้ยให้ฉันไปเล่นเกมบ้าเปล่าดูเหมือนเป็นคนตลกหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วการไปเล่นเกมคือการไปโปรโมท ไปประชาสัมพันธ์ตัวเองแต่ผมแบบไม่อยากให้ใครแบบมองว่าเฮ้ยผมเป็นครูสอนสมาธิ และผมก็อยากให้ทุกคนรู้ว่ามันมีค่าไม่เป็นเรื่องตลก แต่จริงๆแล้วเป็นการโฆษณา ซึ่งคนอื่นอยากไปอย่างนี้เพื่อไปโฆษณาตัวเอง เหมือนรายการอะไรนะ เอ่ออะไรนะ ของรายการคนชื่อส้ม รายการตอนเช้าเนาะที่เมื่อก่อนวูดดี้เล่น เป็นพิธีกร อันนั้นนะเขาต้องจ่ายเงินค่าโฆษณาตัวเองเนาะ แต่นี่ไม่แต่เราไม่ทำเลยเนาะนี่คือยกตัวอย่างเฉยๆว่าหลายๆรายการหลายๆแมกกาซีนหลายๆหนังสือพิมพ์ มันมีสื่อโฆษณาอยู่ในนั้นแต่เราไม่ได้ทำแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะ รู้ความลับ ของ ชีวิต ว่าเฮ้ยเราจะรวยเมื่อไหร่ เราจะสำเร็จอะไรแล้วเราจะทำมาหากินอะไรแล้วรวย ดูดวงได้ อย่าลำบากแล้วมาดูได้นะครับ แล้วช่วงนี้ผมดูราคาถูกมาก บางคนบอกเฮ้ยจนหรือเปล่าแล้วมาดูถูกไม่ใช่ เป็นการเปิดโอกาสให้คนได้ดูกับผม มากขึ้นเพราะเมื่อก่อน ผมดูดวงให้คนจนคนทั่วไปแน่นอนผมเดินไปผมเห็นผมเจอหรือว่าผมไปช่วยตามสถานที่ต่างๆที่เป็นคนยากคนจน ผมดูให้ฟรีนะเวลาผมไปสอนสมาธิมีแต่คนยากคนจนทั้งนั้นน่ะเราก็ทักทายบอกดวงเขา นอกเหนือจากสอนสมาธิ นอกจากการส่งพลัง แต่ในเวลาเดียวกันเราก็ดูดวงเราก็มีนัดดูดวง เราดูดวง นั่นคือแต่ละคนนั่นคือเสียเงิน แน่นอนทุกอย่างมันก็ต้องมีค่าครูเนาะ แต่ผมค่าครูไม่เหมือนคนอื่นคือแต่ละคนราคาไม่เท่ากัน ต้องเข้าใจเนาะ ฉะนั้นผมน่ะยิ่งเจอคนรวยมากเท่าไหร่ ขอโทษด้วยนะถ้าคุณเป็นคนรวยมากเพราะผมหลับตาเห็น คุณต้องจ่ายค่าดูดวงและค่ารักษา แพง เพราะว่าเงินของคุณมีค่าเพื่อไปช่วยคนอื่น ผมจะเอาเงินของคุณนี่แหละไปเลี้ยงข้าว ไปเลี้ยงน้ำไปช่วยเป็นค่ารักษาพยาบาลเป็นช่วยเป็นค่ารถค่าลาให้ชาวบ้าน นี่คือผม แต่ถ้าคุณเป็นคนโกงกิน นะครับ เป็นคนที่แบบไม่ซื่อสัตย์ ถึงคุณจะมีตำแหน่งนะ หรือคุณจะรวยแค่ไหนนะซึ่งคุณไม่รวยเท่าผมหรอกผมบอกตรงแต่ถึงคุณจะรวยและโกงกิน หรือคุณมียศตำแหน่งและคุณเป็นคนจิตใจที่แบบ มีแต่ โกงกินมักมากติดสินบนใต้โต๊ะผมไม่ดูดวงให้เลย นี่คือนิสัยผม โอ้เวลาจะดูดวงต้องดูว่าเขาเป็นคนดีหรือเปล่านะเพราะอะไรไหมมันเป็นความลับอ่ะเราไปบอกความลับคนไม่ดีแม่มันก็ยิ่งเติบโต ไม่เอาดีกว่าเนาะ นั่นคือสิ่งที่ผมทำนะครับ ก็สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ดูดวงเนี่ยราคาเดียวด้วย ยี่สิบห้านาทีสี่คำถาม ถามอะไรก็ได้ ยี่สิบห้านาทีหรือจะถามว่า ไม่มีคำถามพูดได้เรื่อยๆถามได้เรื่อยๆตลอดยี่สิบห้านาทีมี อันนี้ยิ่งสุดยอดถามไปเรื่อยๆอยากถามอะไรถามอยากถามอะไรถามในหนึ่งชั่วโมงเอ้ยในยี่สิบห้านาทีคุ้มค่า นะครับ เล่าประสบการณ์ให้ฟังหลายเรื่องพูดไม่ได้ออกอากาศ นะครับ ลองนึกดูแล้วกัน ผมมีโอกาสเยอะแยะมากมาย ถ้าแต่ถ้าเป็นการดูแบบถามโดยไม่มีแบบถามไปเรื่อยๆยี่สิบห้านาทีถามอะไรก็ได้อีกราคาหนึ่งเนาะอันนี้ เอ่อเป็น วี ไอ พี นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องของเลขในใจ แต่ตอนเนี้ย ผมว่าผมต้องจบรายการก่อน ไว้เป็นวันพรุ่งนี้ดีกว่า นะครับ เพราะว่าเราคุยกันมาเยอะแล้วหอมปากหอมคอคิดถึงทุกๆคนนะ อยากจะดูดวงกับผม สำรวยบอกว่า อะไรนะ ท่านท่านอาจารย์ดีใจดีทั้งกายและใจใช่ไหม เสียสละเพื่อทุกๆคนสุดยอดค่ะ เพิ่งดูดวงพี่จากญี่ปุ่น เพิ่งเสร็จค่ะเห็นไหมหมอชบาเชื่อยัง <laughs> เก่งจัง <laughs> อยากดูดวงกับผมก็ได้นะไลน์ดีโพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่ง หรือดูดวงกับเมียผมก็ได้ ห้ามกู้ห้ามยืมห้ามขอห้ามลำบากใจเนาะ แล้วก็ดูดวงกับหมอเทรยาโพเพทัสสิบหกสิบหกหมอ Princess O โพเพทัสสี่สี่สี่หมอเอมิยาโพเพทัสสองสองสอง หมอชบาโพเพทัสแปดแปดแปดหมอจูเนซัวก็แอนนาศูนย์หกหนึ่งเก้าสองเจ็ด หมอสวิตยูนิเวอร์ส แล้วก็หมอเบ้งโพเพทัสสี่สี่หนึ่ง หมออะไรอีก หมอเทรยาโพเพทัสสิบหกสิบหกหมออะไรอีกนะหมดแล้วใช่ปะ หมดแล้ว ก็ยินดีนะ ยี่สิบห้านาทีสี่คำถาม ความลับจักรวาลจะถูกเปิดเผย นัดมาได้เลยกับภรรยาผมนะครับ